月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันนะดิเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะถึงจะยุ่งกับการเปิดร้านสาขาใหม่ก็ตามนะคะ ก็พยายามมาอัปเดตลูกแม่โมทุกวัน เปิดร้านหาตังมาเปย์ลูกแม่โม เดี๋ยวกู๊ดน้องก็ออกมาใหม่ จ่ายไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยจริงๆ ถามว่าออกมาแล้วซื้อไหมก็ซื้อค่ะ ซื้อทุกรอบเลยทุกคน ไม่ปฏิเสธด้วยซ้ำทานหลักลูกแม่โม่เลยก็ว่าได้ วันนี้นะจะมาเมาท์มอยเรื่องอาหารของเซี่ยเหลียน ทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมคะว่า อาหารของเซี่ยเหลียนนั้นเป็นอันดับหนึ่งในความห่วยแตกบัดซบ ถามว่าพี่สองคนอย่างเว่ยอิงกับเจสันทำกับข้าวห่วยแตกไหม นัดว่าเจสันทำกับข้าวไม่เป็น แต่ทำบะหมี่อร่อยแน่นอน ส่วนเว่ยอิงนั้น นอกจากความเผ็ดกระทะไหม้แล้ว อาหารก็ยังพอกินได้ ใครชอบทานเผ็ดแบบเว่ยอิงก็จะทานได้นะ แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครกินเผ็ดกับเว่ยอิงได้ ก็ยกเว้นผัวพี่คนเดียว แล้วเดี๋ยวนะจะแนบคลิปการจัดลำดับอาหารยอดแย่ของลูกสาวแม่โม่เอาไว้ใต้คลิปนะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปของเซี่ยเหลียนกับลูกพี่ลูกน้องอย่างน้องชีหลงนะคะ ซึ่งสองคนนี้นะคะมีหน้ามีตาเหมือนกัน แต่มีคิ้วที่ไม่เหมือนกัน คือหน้าตางดงามนั่นแหละ แต่คนเราอะนะ ต่อให้หน้าตางดงามขนาดไหน แต่อีน้องก็เล่นด่าเผยหมิงว่าเป็นม้าพ่อพันธุ์กินไม่เลือก ด่าเผยซิ่วว่าก่อขาคนอื่นขึ้นสวรรค์ ด่าจินอูว่าผู้ดีจอมปลอมผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน ด่าลิงเวินว่านางแพทยาสมควรตาย ด่าหลางเฉินชิวว่าปัญญาอ่อนลูกแง่ติดแม่ เอะอะก็ร้องไห้ ด่าชวนอี้เจินว่าเป็นขี้หมาแห้ง ด่าเจ้าวารีใจจืดใจดำ ด่าเจ้าวายุว่านางผู้หญิงสารเลว ผู้หญิงบัดซบสมควรตาย หารู้ไหมว่าเจ้าวายุเป็นผู้ชายนะ ชมเสวียนจีว่าเป็นผู้หญิงที่แสนดี คือเงี้ย ถ้าใครไม่รู้จักเสวียนจี นางโผล่มาภาคแรกที่เป็นผีเจ้าสาวบนเขานั่นแหละค่ะ หรือน้องชีหลงเนี่ยก็จะด่าว่าคุณนางเทพมาหมาแล้วก็โดนพี่เฮอเสวียนทุบจมดินนั้นไม่นับ นี่แหละค่ะเรียกว่างามไปก็ไร้ประโยชน์ หากปากของน้องจะมีแต่หมาออกมาเพ่นพ่านราวกับเป็นที่ผลิตเครื่องด่า หน้าตาสวยปากสุนัขทำให้ไม่สวยนั่นแหละค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นนั่นแหละ สองพี่น้องนอกจากเรื่องนิสัยกับหน้าตาแล้ว ยังมีเรื่องการทำอาหารรสนิยมที่แปลกประหลาดที่สุดในเรื่องแล้วค่ะ พูดเลยว่านิยายสวรรค์ประทานพร มีน้องชีหลงโผล่มาทีไรน้องก็ขายขำเก่งทุกที ถามว่าน้องกลัวฟาฟาไหม น้องกลัวค่ะ แต่กลัวน้อยกว่าเซี่ยเหลียนนะ ที่กลัวเซี่ยเหลียนไม่ใช่อะไร ด้วยความที่ว่าน้องชีหลงโดนฟาฟาทุบ โดนพี่ชายทุบ โดนหลังเชนชิวเอาไปต้ม ก็เลยต้องหนีตาย เข้าไปอยู่ในร่างมนุษย์ที่จับมาทำอาหารกิน แล้วคนนี้เขาก็มีลูกชายอยู่แล้ว นั่นก็คือน้องกูจือค่ะ รสนิยมของน้องนางนั้นชอบกินคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเช่น คนตากแห้ง ตุนคน หรือย่าง นางกินหมด และนางยังชอบเลียนแบบฟาฟา โดยการให้สาวกของนางนั้นห้อยคนลงมาจากต้นไม้เป็นๆ แล้วทำให้เลือดหยดลงกลายเป็นป่าศพห้อยหัว มีเลือดหยดลง ฟาฟาชอบปรากฏกายในรูปแบบฝนเลือด แต่ฝนเลือดมันเป็นเวทไม่ใช่เลือดจริงๆ แต่จะมีบ้างที่อยากจะแกล้งคนโดยใช้เลือดจริงๆ แต่ทุกครั้งก็จะให้เมียถือลม คนโดนแกล้งก็จะมีเผยหมิงกับเฟิ่งซินนะ สองคนนี้ชอบโดนฟาฟาแกล้งมากที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ เมนูอาหารน่ากลัวมาก แต่รสชาติคือน้องบอกอร่อยนะคะ แต่การทำอาหารของเซี่ยเหลียนต่างจากน้องคือทำแล้วคนกินไม่ได้อะขนาดเทพยังเห็นภาพหลอน ราชาผีอย่างพี่เฮอเซียน ที่ชอบกินข้าวกินอาหารขนาดไหนก็ยังต้องถอย แล้วกินเข้าไปเกือบตายซ้ำสองทำผีเกือบตายรอบสองได้ ก็ย่อมไม่ธรรมดาถูกไหม แน่นอนว่าผู้โชคร้ายของเซี่ยเหลียนไม่ได้มีคนเดียว มีทั้งน้องลมเจ้าวายุกับพี่เฮอเซียน สองคนนี้ลงจากสวรรค์มาหาเซี่ยเหลียน ด้วยความที่ว่าพี่เฮอกินจุมาก บ่นว่าหิวมาตลอดทาง และเซี่ยเหลียนทำกับข้าวไว้ ตอนแรกพี่เฮอจะไม่กินหรอก ขนาดว่ากินไม่เลือกแบบพี่เฮอก็ยังไม่ยอมกินเนี่ยคิดดู น้องลมเลยบอกว่าเออลองกินดู ก็สรุปว่าเกือบตายทั้งคู่ เห็นไหมกวาดเป็นพี่เฮอเซียน ที่พี่เฮอเซียนยอมกินนั้นเพราะฟาฟาเขามีการกินให้ดูค่ะว่ามันกินได้นะ ก็มันกินได้ แกก็กินได้คนเดียวนะสิ กินไปแล้วมีการบอกด้วยนะว่า อาหารก็เกอเกอรสชาติอ่อนลงแล้ว พอคนอื่นกินเข้าไปแล้วเกือบตุยสู่ขิด มีการบอกเมียว่าอาหารไม่ได้มีปัญหา ลิ้นพวกเขาตอมรับรสต่างหากที่มีปัญหามากกว่า จ้าพอคนคลั่งรัก มีพี่คนเดียวแหละที่กินแล้วไม่ตุยรอบสอง แล้วชีหลงนั่งขำสองคนนี้แบบสัดใจ เอากำปั้นทุบดินไปเลยค่ะ ถ้าเป็นเรานะ เราคงจะขำมากกว่านั้นแหละ มีผู้โชคร้ายเหมือนกันกับตัวเอง ขนาดว่าลูกชิ้นที่เซี่ยเหลียนทำ ลิงเหวินกินเข้าไปยังเกือบแย่ ลิงเหวินยังเคยบอกว่า ไทจื่อ ท่านจะทำอะไร วางลงไปเลยนะ ก็คือประมาณว่าตอนที่นั่งกินข้าวมันก็มีแบบว่าแผ่นอะไรนะที่แป้งเป็นแป้งอะค่ะ มันโถหรือเปล่า กับอาหารที่เซี่ยเหลียนทำอย่างเช่นลูกชิ้นใช่ไหม คือทุกคนเลือกกินหมั่นโถแข็งๆอ่ะทุกคน คิดดูว่ามันห่วยแตกขนาดไหนจนคนเขาไม่ยอมกินน่ะ แค่ได้กลิ่นก็สยองมากแล้วค่ะ ไม่ต้องกินเข้าไปก็รู้ว่าจุดจบไม่ดีแน่นอน ไม่พอนะ น้องเฉวียนอี้เจอหรือน้องหยิกของเรา โดยความที่ว่าน้องเป็นเด็กเลยมีลุกซนๆออกมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆน้องเคยช่วยเซี่ยเหลียนหนีบนสวรรค์นะคะโดยการเอาโต๊ะทุ่มเผยหมิงคือมันเป็นตอนที่ขำมากในนิยายเล่ม4เผยหมิงทั้งโดนแกงทั้งเล่มเลยค่ะเป็นเทพอยู่ด้วยกันแต่น้องเฉวียนอี้เจินดันเกลียดเผยหมิงซะงั้นโดยความที่ว่าจุนอู่ได้รับมอบหมายให้น้องมาทำงานกับเซี่ยเหลียนแล้วน้องลงมานะคะก็ดันไปเห็นเครื่องเส้นบนโต๊ะที่เซี่ยเหลียนวางไว้ปรากฏว่าน้องกินเข้าไปอีน้องสลบไปเลยตื่นขึ้นมาน้องหันมาถามเซี่ยเหลียนว่าใครวางยาพิษในเครื่องเส้นและพอน้องกินเข้าไปน้องนางสลบไปเป็นวันๆเลยนะเป็นไข้อีกต่างหากแกเป็นเทพไข้ขึ้นนี่เพิ่งเคยได้ยินจริงๆมันต้องรุนแรงมากแน่ๆทำให้เทพเกือบตายเป็นไข้ได้เนี่ยที่จริงมันก็เป็นอาหารธรรมดานะแต่มันเป็นพิษกับทุกคนตอนทำกับข้าวเสร็จนะคะยกเว้นกับผัวอย่างฟาฟาน้องชีหลงเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าปากแซ่บมากไม่กลัวใครแต่กลัวอย่างเดียวคืออาหารของเซี่ยเหลียนโดยความที่ว่าจะบังคับให้ชีหลงออกจากร่างพ่อของน้องกูจือที่จริงฆ่าไปเลยก็ได้แต่เจ้าของร่างยังมีชีวิตอยู่จะดึงชีวิตจะดึงวิญญาณของชีหลงออกมาไม่ได้ตรงๆเพราะจะทำให้กายเนื้อเสียหายจึงต้องทำให้ชีหลงเนี่ยยินยอมออกจากร่างเองแต่นางก็ใช่ว่าจะยอมออกจากร่างเองนะคือตอนนี้เป็นตอนที่ชีหลงคายขำมากเล่มสีนี่ฮาน้องมากเลยนะเป็นคนที่มาเบรกความขมของเล่มสี่ได้เป็นอย่างดีเซี่ยเหลียนลองมาแล้วหลายวิธีเลยค่ะตั้งแต่เอาอีนางชีหลงเนี่ยไปวัดในป่าแล้วให้ยุงลุมกัดมันเป็นวิธีที่โหดเหี้ยมมากเลยยุงป่าเนี่ยมันก็ดุมากลุมกัดอะคือแกเคยโดนยุงลุมกัดไหมคะตัวสองตัวพอว่านะทรมานเนี่ยทั้งป่ามาลุมชีหลงอะน้องไม่ยอมออกนะคะคราวนี้เซี่ยเหลียนทำกับข้าวให้กินกรอกปากไปเลยนั่นก็คือตุ๋นร้อยปีรักยืนนานอาหารที่เซี่ยเหลียนทำให้มาคือมันฮามากนะคะชีหลงบอกนี่เจ้าทำอะไรอย่านะของพันนี้จะยังกล้าตั้งชื่อให้มันทีนี้เนี่ยพอชีหลงเห็นฟาฟากินเข้าไปนะคะน้องก็พูดในใจนะคะว่าขนาดนี้ยังกินเข้าไปได้นับถือความเป็นราชาผีจริงๆแข็งแกร่งแข็งแกร่งดุจเขาไทซานน้องพูดอย่างนี้จริงๆนะกินไปแล้วเนี่ยน้องนางเป็นผีเขียวสมชื่อไปเลยค่ะโคมเขียวท่องราตรีชื่อไม่ได้ดูเก๋อะไรเลยนะชื่อเหมือนหอนางลมชื่อดังคือนางมีรสนิยมประหลาดดีนะลูกน้องของนางต้องสวมชุดสีเขียวเอาไฟสีเขียวทุ่นไว้บนหัวตลอดเวลาตอนกลางคืนก็จะมีสีเขียวส่องหน้านะคะแล้วมันก็จะเขียวทั้งตัวเลยได้ชื่อว่าโคมเขียวท่องราตรีนี่ละจ้านี่แหละค่ะที่มาที่เก๋ไก๋ชื่อเก๋ไก๋มากกว่าราชาผีทั้งสามไปเลยชีหลงนะคะน้องนางกินอาหารของเซี่ยเหลียนเข้าไป นางปวดท้องจนเขียวไปทั้งหน้าเลย นางว่าเสด็จพี่เอายาพิษให้นางกิน เอายาถอนพิษให้นางเถอะ ถ้าใครได้อ่านเล่ม4มันฮาจนขำไม่หยุดเลยจริงๆอ่ะ นางโดนทรมานแบบนี้ทุกวัน นางยังไม่ยอมออกจากร่างเลยค่ะ เทพก็ไม่รอด ราชาผียังเกือบตายซ้ำสอง แล้วคนก็เกือบจะไม่รอดเลยนะคะ อย่างเผยซิ่วในเล่ม7ใช่ไหม เผยซิ่วเป็นมนุษย์ เพราะโดนเนรเทศจากสวรรค์แล้วไปอยู่กับเจ้าพิรุณและน้องปานเยว และน้องปานเยวเป็นคนในปกครองของเผยซิ่ว คือทั้งเซี่ยเหลียนกับเผยซิ่วปานเยวรู้จักกันตั้งแต่เผยซิ่วยังไม่บรรลุขึ้นสวรรค์เลยค่ะ แล้วน้องปานเยวก็รู้จักกับเซี่ยเหลียนมา แล้วน้องเนี่ยตอนเป็นมนุษย์ยังเคยได้กินอาหารที่เป็นฝีมือของเซี่ยเหลียนนะ เซี่ยเหลียนห้ามน้องไม่ทันน้องก็เกือบขิดไปเลย เมื่อเป็นเทพไม่ต้องกินข้าวก็ได้ เผยซิ่วเป็นคนตอนนี้ก็ต้องกินข้าวเป็นธรรมดา แต่กูเมืองผีอย่างเขาทงหรูมันเป็นแอ่งภูเขาไฟ มันไม่มีอาหารกินหรอกยกเว้นหนูนะ คือมันเป็นภูเขาไฟที่แบบว่าพร้อมที่จะปะทุตลอดเวลา คือก็เหมือนญี่ปุ่นอะมันยังไม่สงบอะมีภูเขาไฟเรื่อยๆ แตกเรื่อยๆอะแต่น้องป้านเยี่ยวเขาน่ารักค่ะ เซี่ยเหลียนเลยสอนน้องป้านเยี่ยวทำกับข้าวให้เผยซิ่วกิน โดยการที่เอางูหางแมงป่องมาทำกับข้าวที่ใส่ให้น้อง เซี่ยเหลียนน่ะลำบากมาไม่น้อย เอาตัวรอดเก่ง ประสบการณ์ชีวิตโชคโชนกว่าเผยซิ่วนัก แล้วน้องปานเยี่ยวรู้ว่าเผยซิ่วหิว แต่ในไหน้องมันมีกับข้าวที่เซี่ยเหลียนสอนน้องทำ เรียกว่าอ่อมงูไหมคะ อ่อมยังไงให้งูยังดิ้นได้ แล้วเผยหมิงว่าปานเย่วทำไมเจ้ายังเก็บของพันนี้ไว้อีก คิดจะฆ่าใครหรือไง ทิ้งมันไปได้แล้ว ขนาดเผยหมิงยังไม่กล้าเสี่ยงลองกิน เผยซิ่วตั้งแต่กินอาหารฝีมือน้องปานเย่ว เซี่ยเหลียนเป็นครูสอนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย สภาพจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วจริงๆ สุดท้ายเผยหมิงต้องสอนน้องปานเย่วย่างหนูกินศพให้เผยซิ่วกิน คือรอแร่จริงๆสำหรับเผยหมิง แล้วก็เผยซิ่วในเล่ม7นี่แหละค่ะอาหารของเซี่ยเหลียน หน้าตาไม่น่ากินไม่พอ รสชาติยังห่วยแตกบัดซบ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้สำหรับน้องชีหลงค่ะ เพราะน้องชีหลงทำกับข้าวอร่อยมาก ที่นัดพูดนะคะว่าน้องทำกับข้าวอร่อยนั้นไม่เกินจริงจริงๆ แต่ว่าในเล่ม5น้องนางสร้างปรากฏการณ์ในโรงเตี๊ยมประหลาด รวมพลคนประสาทนะคะ แล้วน้องชีหลงหนีจากเซี่ยเหลียนมาได้ก็เลยเข้าไปอยู่ในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง โดยบังคับให้เสี่ยวเอ้อทำงานให้ โดยการล่อคนเข้ามากินอาหารแล้วดักฆ่าไปทำกับข้าว ก็คือแบบสั่งงานเข้าไปดูดนิ้วโป้งศพไปดูดข้อมือศพไปอะไรประมาณนั้นนะนางชอบกินยังไงนางก็กินอย่างนั้นแหละด้วยความสามารถ และทีนี้นอกจากมีผีหลานช้างก็มีชีหลงค่ะ แหล่งรวมคนประสาทประหลาดทั้งโรงเตี๊ยมเลย เสี่ยวเอ้อเรียกชีหลงว่าท่านอ๋อง แถมท่านอ๋องยังเคี้ยวมือคนอยู่ อร่อยสุดยอดมากหลังจากทนกินข้าวฝีมือของเซี่ยเหลียนมาตั้งนาน มันหามากตรงที่ชีหลงเนี่ยอุตส่าห์เข้าครัวไปทำกับข้าวล่อคนมาให้กิน แต่อาหารที่ชีหลงทำเดี๋ยวก็มีเส้นผมของสกปรกมาก ชีหลงว่าอะไรนะ พวกนักพจน์ไม่ยอมกินเหรอ ก็คืออาหารสกปรกแล้วคนไม่ยอมกิน ลูกค้าไม่ยอมกิน น้องว่าใครอนุญาตให้มันเมินหน้ามาหมาของพวกมันกันหา แบบนี้สมควรให้พวกมันลองกินอาหารที่เสด็จพี่ของข้าทำนั่นน่ะข้ากินขี้หมายังดีกว่า <laughs> ทีนี้น่ะ มันต้องมาคุกเข่าให้เหล่าจือด้วยความสำนึกแน่เซี่ยเหลียนฟังก็อึ้งนะคะ แต่ผัวเขาว่าเกอเกออย่าไปฟังคำคนปากเสียพูดเลย คือชีหลงพูดความจริงนะคะ ถึงน้องจะปากแซบปากสุนัขก็ตามนะ และชีหลงอีน้องก็เข้าครัวค่ะ แต่ยอมรับว่าน้องเข้าครัวอาหารน่าทานกว่าเซี่ยเหลียนทำจริงๆ แม้วัตถุดิบจะเป็นคนก็เถอะ นักบวชพวกนั้นกินไปแล้วยังบอกอร่อย กินไปกินมาเห็นนิ้วไก่ มีรอยสักทอดกรอบนะคะ เสี่ยวเออบอกว่าเป็นนิ้วไก่เวอร์ซานนัดว่านะ มันเหมือนลองของของครูพนอ ที่ครูพนอทำกับข้าวให้คนกิน กินมันก็อร่อยนะ แต่ดันกินโดนนิ้วคนนี่สิ ก็อีมากนะคะ ทีนี้เนี่ยฟูเหยาลงมาจับหลานชาง ฟูเหยาเรียกเสี่ยเหลียนว่าไทจื่อ หลานช้างก็งงนะคะ ไทจื่อไหนวะ และเสี่ยเหลียนใส่ชุดผู้หญิงไง ตอนนั้นเนี่ยทำเอาฟูเหยาถึงกับอึ้งไปเลย เพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่เสี่ยเหลียนสวมชุดผู้หญิง ในเล่มหนึ่งเขาก็มีคดีจับผีเจ้าสาวใช่ไหมคะ เขาเคยสวมชุดแต่งงานด้วย และในโรงเตี๊ยมนะคะ มีทั้งเทพ มีทั้งผี ชีหลงเนี่ยโดนยันเบี่ยงใส่เป็นผีก็ร้อนนะ ไหนจะโดนฟูเหยากระทืบ ไหนจะโดนเสี่ยเหลียนจับทุ่ม ไหนจะโดนหลานช้างเนี่ย เอาหินทุบหน้า พอล้มลงก็โดนหลานช้างเหยียบไม่พอนะ เสี่ยเหลียนยังเอาปังตอยัดปากน้องไปอีกค่ะ นี่แหละค่ะโรงเตี๊ยมแสนวุ่นวายรวมพลคนประสาท ฉายาน้องชีหลงเปิดตัวมาอย่างเทพ ตอนนี้มาเล่ม2เล่ม3เล่ม4เล่ม5นี้ น้องก็เป็นกระสอบทรายจริงๆนะคะ พอฟาฟาเนี่ยเอาน้องนาง เอาทองมาสร้างปราสาทเสร็จ น้องก็เอาตีนเตะมันพัง โรงเตี๊ยมก็พังค่ะ แต่มันไม่ใช่โรงเตี๊ยม มันคือกระท่อมบนสันเขา มันเป็นมนตราพรางตานะคะ มันก็หามากเลยนะคะ คนทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกระท่อมที่แบบว่า มนพรางตาคล้ายๆโรงเตี๊ยมอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละฝีมือการทำกับข้าวของสองสีพี่น้องเซเหลียนกับชีหลง เซเหลียนทำกับข้าวทั้งหน้าตารสชาติห่วยแตก วัตถุดิบที่เลือกมาก็ล้วนแล้วแต่ perfect แต่ทำกับข้าวไปแล้วมันกินไม่ได้ค่ะ ขนาดน้องชิเวนอี้เจินยังยอมต้องกินดิบไปเลย โดยการบอกฟาฟาว่าอาหารมันยังไม่สุกสิดี ต้องรีบกินก่อนมันจะสุก เพราะถ้าสุกแล้ว แม้แต่ผียังตายซ้ำตายซ้อน ส่วนน้องชายอย่างชีหลงเนี่ยรสนิยมในการกินอาหารของน้องนางนั้น เมนูโปรดก็คือกินคนค่ะ มีคนเป็นวัตถุดิบหลัก ดูไลรสนิยมนะ แต่รสชาติการทำอาหารจานตกแต่งของน้อง น้องนางทำกับข้าวอร่อย ระดับที่ว่าขึ้นภัตตาคารได้เลยค่ะ ถ้าให้เลือกกินข้าวที่สองคนนี้ทำนะคะ ระหว่างเซเลนกับชีหลง ทุกคนจะเลือกกินอะไรของใคร ถ้าเป็นนัดนัดไม่เลือกทั้งคู่นะคะ กลัวตุย ถ้าใครชอบคลิปของนัดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัดได้ ตามวิธีที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.